สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับพ่อพี่น้องครับ เมื่อนี้แอดกับพาพ่อพี่น้องมาอยู่ที่บ้านปู่เยี่ยมจิตสัมผัสนะครับ หรือปู่เยี่ยมจิตสั่งนะครับสำหรับตัวเลขนี่ไม่ต้องเขียนครับพ่อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ที่เด็ด ก็มีอยู่ว่าแอดเนี่ยนำตัวเลขของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาให้ ปู่เยี่ยมจิตสัมผัสเนี่ยนะครับ ปู่เยี่ยมจิตสั่งเนี่ยเป็นผู้จับคู่นะครับโดยการ ปู่เยี่ยมเนี่ยนะครับสิใส่พลังจักรวาลนะครับสแกนเพิ่นวางสั่นนะครับสิสแกนตัวเลขหาตัวจะมาจับคู่กันกับตัวเลขยายนางซึ่งตัวเลขยายนางงวดวังหนึ่งนะครับ ให้หนึ่งเจ็ดห้านะครับ เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าเนี่ยนะครับ ซึ่งกับเขาวิ่งสองตัวนะครับเข้าวิ่งสองตัวเต็มๆแต่ว่าสำหรับวันนี้ผมเอาตัวเลขชุดนี้มาให้ปู่เยี่ยมจับคู่ให้ซึ่งสิเป็นตัวใดพ่อให้พี่น้องติดตามชมในคลิปไปพร้อมๆกันครับแอดเลยครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับปู่เยี่ยมครับ
ครับ สวัสดีครับผม
อ่า เมื่อนี้ว่าสิมารบกวนจักหน่อยครับ
อ่าช่องคุณพ่อนี่ก็ บุญพาโชค บุญพารวยเนาะ
ใจบุญพาโชค
ใจบุญพาโชค
สามช่องทางที่ให้ติดตาม
ครับผมอ้าวปู่เยี่ยมมาพ่อปู่เยี่ยมมื้อนี้กับปู่เยี่ยมดีใจนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
เออดีใจมากๆนะครับที่
เป็นจังซี่บัดนี้มาแล้วก็ย้อนลัดตัดต่อรถบ่เว้าหลายใหญ่ห้าง
ครับ
วันต่อไป
อืมว่า
เลขเนี่ย เลขคุณยายนางอยู่กับเข้ามาสงวดแต่ว่าเพิ่นได้มาเป็นสูตรวิ่งเด้
ครับ
คือเลขเม็ดเดียววันต่อไป บัดนี้ ผมไปหาทุกอาจารย์ อาจารย์ก็บอกว่าอ้ามันบ่ ปานใดดิสูตรต้องสูตรผมเลยดิสิเอาสูตรผู้อื่นมาผสมนี่มันสิเป็นจังใดนี่เพิ่นวางซี่บัดนี้
อืม
ผมก็เลยมามีโอกาสได้มา ได้ยินกิตติศัพท์ของ อ่า
ปู่เยี่ยม
ปู่เยี่ยมนี่นะครับเมื่อนี้ก็เลยบ้าปู่เยี่ยมก็คือ เห็นในคลิปนะครับนะ
ครับผม
เห็น ปู่เยี่ยมนี่จับเลขผู้นั้นผู้นี้มาชนจังซั่นจังซี่
อืม
ก็ได้การตัวละผมเบิ่งคลิปงวดที่แล้ว
อืม
เข้าเป๊ะ
ครับ
เนาะ
ครับ
อ่าบัดนี้ผมก็เลยนำเลขวิ่งยายนางนี่ที่ไม่เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครเนี่ยเนาะ
ครับ
มาให้ อ่า ปู่เยี่ยมเนี่ย วิเคราะห์แล้วก็จับหาครูให้แน่
อืม
นะให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ชัยในยุคโควิดจังซี่นี่ให้ว่า แย่อยู่ดิ
ครับครับ
เนาะ คนเฮาก็ได้บัดนี้ปู่เยี่ยมสิสะดวกให้ความอนุเคราะห์ในด้านตัวเลขจับคู่ว่าปู่เยี่ยม
อ่ะปู่เยี่ยมก็ยินดีมากครับผม เพราะว่าปู่เยี่ยมก็เคยผ่านหูผ่านตามาแล้วล่ะเลข
อ่า ครับ
จับคลิปของยายนางเนี่ย
โอ้จากคลิปของยายนาง
ครับ ผมเบิ้งครับ
ปู่เยี่ยมมีโอกาสได้เบิ่งอยู่
ครับ ครับ ผมก็เบิ้งของท่านนี่ละบุญพาโชคนี่ละ
โอ้ โอ้ยครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
อ่าผมเบิ้งการกระจายตัวเลขแล้ว ผมบอกว่ามันเข้าหลัก อ่าตัวตัวตั้งหลักเนี่ยผมเรียกได้ว่าครบกำลังจักรพรรดิ
โอ้
อ่าครบกำลังพระเจ้าสิบหกพระองค์ผมว่า
นั่น เห็นปะ
ถ้ามันทั้งห้องเนี่ย
ครับ
สิบหกห้องครบกำลังพระเจ้าสิบหกพระองค์
ครับ
ผมว่าตัวนี้จะเป็นโชคลาภกับคนทั่วไปได้
โอ
ถ้าค้นที่มีตาแหลมคม
ครับผม
ผมก็เลยเอามาจับเพื่อนครับ
โอ้เอามาจับคือกัน
เอามาจับเนี่ยว่าผมตั้งเลขยายนางลงไปแล้ว
ครับผม
เสร็จแล้วผมไม่ได้ขีดได้เขียนให้มันยากครับ
เอาไม่ต้องขีดต้องเขียน
ครับว่าต้องครับ
เว้าเลยบอกเลย
อ่าถ้ามีเลขวิ่งมาให้ผมถ่ายยายนางเฮ็ดเลขวิ่งไว้แล้วมาบอกผมว่าวิ่งตัวนั้นตัวนี้นะ
ครับ
อ่าสีวิ่ง สีวิ่งมาจากตัวหนึ่งหรือสองตัว ผมก็สิบอกทันทีเลยโดยที่ผมว่าต้องขีดต้องเขียนอีหยัง
ครับผม
นะครับผม
โอ้
อ่ารหัสนี่นะครับผม
ครับ
ผมกำความลับไว้ผู้เดียว
โอ้ครับผม
คนสิบ่หูจักนำผมเอิ้นว่าเลขจิตสั่งครับ
ครับผม อื
อ่าเลขจิตสั่งนะครับ
ม ครับผม
ไม่ต้องนั่งทรงเจ้าเข้าผี ไม่ต้องอาศัย เทวดาฟ้าฝน
ครับผม
ไม่ต้องอาศัย
อืม
ทิศสงองค์เนนที่ไหน
ครับผม
อาศัยจิตนะครับผมทะลุเข้าไปในจักรวาล
ครับผม อืม
แล้วดึงคลื่นที่จักรวาลถูกส่งมาที่ยังโลกมนุษย์
ครับ
จำลองออกมาแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมอ้าวต่อไปนะครับผม
ครับผม ต่อไปก็คือศูนย์
ตั้งศูนย์ไว้นะครับ
หก
พิสูจน์กันจะจานะครับ
สี่ครับ
ปู่เยี่ยมจะให้สอ
บุญพาโชค
บุญพาโชคนะครับท่านมาทำสามงวด
ครับผม
ปู่เยี่ยมจะให้จะจะให้เห็นจริงๆนะครับ
ครับผม
ว่าคนที่รู้จักตัวเลขรู้จักตัวหวยมีจริงไหมในแผ่นดินนี้
ครับผม
นะครับ รับประกันได้ปานนั้นบ่ล่ะเฮ้อเพราะว่า
เอ
พอบุญ
อ
เอ้า มาสิขี่โม่เถอะปู่เยี่ยมผู้ละคนเห็นเลยสิว่าอย่างซี่
เออ เออ
จะไปเรียนอีหยังมาปฏิว่าอ้าวว่าไปเลย
ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้
ครับผม
เริ่มจากศูนย์ครับ
ศูนย์สามครับ
ศูนย์สามครับ
ศูนย์สี่ครับไล่ไปเลย
ศูนย์สี่
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์หก
ศูนย์หกครับ
อ่า
หกครับ
อ่าต่อไปหก
ครับ
หกเก้า ไล่ไปเลย
หก หกเก้า
หกศูนย์
หกศูนย์
อ้าวตัวที่เห็นมานะมานะหกศูนย์หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกสอง
หกสอง
อ่าต่อไปหลักสี่
หลักสี่ครับ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่แปด
สี่แปด
สี่เก้า
สี่เก้า
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ครับ
อ่าเราจะบีบตัวเลขให้มันแคบเข้านะครับโดยวิธีการแบ่งห้องครับ
บีบตัวเลขให้แคบเข้า แบ่งห้องเดี๋ยวผมแบ่งห้องนะครับ
อืมอย่าให้ปนครับแบ่งห้องก่อน
แบ่งห้องนะครับ
ปู่เยี่ยมจะดูว่าเลขจะมาห้องไหนครับผม
นะครับตอนนี้คือแบ่งห้องนะครับเป็นการแบ่งห้อง
อ่าเลขสั่งจิตเลขจิตสั่งนะครับ
ครับผมตอนนี้แบ่งห้องให้แล้วนะฮะ
อ่าใช้ใช้ปากกาในขีดสีแดง
ใช้ปากกาแดงครับให้มันตัดสีหน่อย
โอ้ย เอา ตัดลงตรงนี้หน่อย
ครับผม
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสีใหม่ให้เอาสีใหม่ให้
อ๋อปากกาอ๋อปากกาแดง
สีแดงเนาะให้ชัดเจนกว่านี้
ครับผมสีแดงครับให้ชัดเจนกว่านี้ฮะ
เลขสั่งจิตเลขจิตสั่งมาได้ไหมมาได้ไหม
ครับผม อ่า
อ่า
อ่ะงวดนี้ก็เฮากับสิมาเบิ่งกันครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่า
อ่า
ปู่เยี่ยมสมคำล่ำลือไหม เลขกิจสั่งปู่เยี่ยมซึ่งขึ้นชื่อลือชานะครับ สิบบ้านซาหาบ้านลือก็ว่า
อืม
เลขกิจสั่งปู่เยี่ยมนี่แหละครับ
ไม่ต้องบวกไม่ต้องลบไม่ต้องคำนวณนะครับผม
ครับ ไม่ต้องบวกไม่ต้องลบ
ไม่ต้องพึ่งธูปพึ่งเทียนไม่ต้อง พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพึ่งจิตอย่างเดียวนะครับจิตเข้าไปจับจิตเข้าไปรู้จิตเข้าไปเห็น
ครับผม ครับ
ชัดเจนเหมือนสายตาเราเห็นนี่แหละเป้งเป้งเลยครับผม
ครับ
อ้าวเราก็จะได้ตัวเลขมาทั้งหมดสิบสองตัวใช่ไหมครับ
ครับสิบสองตัวทั้งหมดครับ
สิบสองตัวทั้งหมดมาแล้วนะครับ เลขจะมาห้องไหนเลขจะมาห้องไหนนะครับผม อ่าปู่เยี่ยมเห็นแล้วนะครับผม ปู่เยี่ยมเห็นแล้ว อ่าวงกลมตัวที่เป็นเลขหกกับเลขเก้ามีตัวไหนบ้างตัวที่เข้าคู่กันแล้ว
เข้าคู่กันแล้วเนาะ
ครับ
เลขหก เลขเก้า
ครับฝั่งนี้ด้วยครับ
ฝั่งนี้ด้วย
ครับ
เลขหก กับเลขเก้าครับ
เหลืออีกตัวหนึ่งครับ
อ่าเหลืออีกตัวหนึ่งครับ อืม
อ่าเขียนลงทางนี้ครับ
เขียนลงทางนี้นะครับ
อ่าห้องนี้ก็เขียนลงตรงนี้แหละ
ครับผม
อ่า
นี่ก็หกเก้า หกศูนย์
อ่าห้องนี้ห้องนี้ตรงนี้เลยครับ ห่างๆกันเลยตรงนี้
ครับ อืมห้องนี้ก็หกหนึ่ง
คนละห้อง อืม
สี่เก้า หกสอง
ตัวนี้อีกนะครับ
ครับผมอ่ามีสี่ตัวมีศูนย์
อืม
หกครับ
อ้าว เราว่าเราแคบลงแล้วเต็มที่นะครับแต่ว่ายังมีตัวเลขเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับถึง ถึงหกตัวเลยนะครับ
ครับ
ถึงหกตัวหกหกตัวเลยนะครับผมเอาเลขทั้งหกตัวตัวไหนจะมา อ่าปู่เยี่ยมขอเวลาสักหนึ่งนาทีนะครับ เพื่อสื่อจิตสักหน่อยนะครับผม อ่าถ้าเราบอกว่า เลขจะมาห้องที่สองนะครับผม
ครับ
จะเป็นตัวเลขหลักๆให้เห็นนะครับผม เลขที่แตกต่างกันมีอยู่ตัวเดียวนะครับออกจากกลุ่มก็คือ
ครับ
เลขสี่เก้านะครับเขียนไว้ข้างบนนะครับสี่เก้า
เขียนไว้ข้างบน
ครับตรงนี้นะ
อ๋อสี่เก้านะครับเดี๋ยวเอาหมึกเอ่ออีกแบบหนึ่งเขียนครับ
สี่เก้า ครับ อ่าตัวที่จะตามมานะครับผม ตัวนี้ครับ
หกหนึ่งครับ
หกหนึ่ง อ่าหมดหน้าเขียนแล้ว
ครับผมไม่เป็นไรเขียนข้างล่างนี่ก็ได้กับปู่ อืม
หน้าเขียน
เออนี่เด้เอาอันน้อยนี่เดี๋ยวมาเขียนนำ
ตรงนี้เสริมเสริมตรงนี้นะ
ครับ อืมอืม ครับ ครับอ๋อ
อ่าเสริมตรงนี้ครับ
อ่าถึงอยู่เออนี่ได้ได้
อ่าเราจะมาพูดถึงว่าวันที่หนึ่งกยสองห้าหกสี่ ตัวไหนจะเข้าวินนะครับผม อ่าอาจารย์บุญท่านเขียนเองนะครับผมเป็นคนคุยเฉยๆนะครับผม
ครับ
อ่าถ้าสี่เก้ามาเท่ากับ
ถ้าสี่เก้ามาเท่ากับ
อ่า สี่เก้า
สี่เก้ากันนะ
เออสี่เก้า
สี่เก้าเท่ากับครับ
อ่า ตัวเลขประกอบที่จะมาด้วยกันอยู่ในชุดสี่เก้าก็คือหนึ่งสี่เก้า
หนึ่ง สี่เก้าครับ
หกสี่เก้า
หก สี่ เก้า
สี่สี่เก้า
สี่ สี่เก้าครับ
อ่าถ้าเลขจะมาหกหนึ่งครับ
ถ้าเลขมาหกหนึ่งครับ
เลขตัวนี้ อาจจะกลับได้นะครับหกหนึ่ง
ครับ
อ่าเขียนลงไปเลย สองหนึ่งหก
สองหนึ่งหก
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหกครับ
เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
ครับผม ตัวที่มาครบนะครับ
ครับผม
เขียนเลขสี่ตัวลงไปมาครบ
เลขสี่ตัวลงไป
เขียนคำว่ามาครบมาครบนะครับ หนึ่งสี่หกเก้า
หนึ่ง สี่ หกเก้าครับ
ขีดเส้นใต้ไว้ หนึ่งสี่หกเก้า ศูนย์สองหกเก้า
ศูนย์ สองหกเก้าครับ
หนึ่งสองสี่เก้า
หนึ่ง สอง สี่เก้าครับ
อ่ะสี่ตัวที่ให้นี่เป็นเลขที่มาครบหลักร้อยนะครับมาวงกลมที่หนึ่งสี่หกเก้าครับ
วงกลมที่หนึ่งสี่หกเก้าวงกลมไว้นะฮะ
วงกลมใหญ่เลยครับ ร้อยสิบหน่วยจับใส่กันเลยจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับผม
อ๋อหน่วยสิบร้อยก็จะอยู่ในในกลุ่มนี้เลย
ครับผมสำหรับสรุปแคบเข้าก็จะได้ตัวเลขให้เห็นชัดเจนเท่านี้นะครับผมเขียนตัวกลับให้ด้วยนะครับผม
ครับผม ครับ
หกหนึ่งเป็นหนึ่งหก
หกหนึ่งเป็นหนึ่งหกครับ
สี่เก้าก็เก้าสี่
เก้าสี่นะครับ
กลับให้เห็นไว้พร้อมนะครับผม อ่ะเท่าที่ปรากฏนะครับก็ อาจารย์บุญก็พิจารณาร่วมกับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับผม
ครับ
ว่าตัวเลขแม่นางที่ให้มานะครับทั้งสามตัวนี้ จะเข้าเลขที่ปู่เยี่ยมให้เนี่ย ตรงตรงไหมนะครับในงวดวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกสี่นะครับผม
ครับ
ก็นำไปเป็นแนวทางนะครับ ประกอบการพิจารณาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ไม่ถูกรางวัลใหญ่ก็ต้องถูกรางวัลเล็กล่ะครับ ตัดสินใจได้ยังว่าชอบชุดไหน อ่าถ้าไม่ชอบชุดไหนก็ต้องเอาชุด ทั้งหมดหกตัวเอาลอกลงไปเลยสิบสองตัวครับ
ครับ ลอกทั้งหมดสิบสองตัว
อ่าลอกลอกตรงนี้ลงไปเออ
นะ
เออ
นี่ทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ครับลอกลงไปเลยศูนย์เท่ากับ
อ่าศูนย์ เท่ากับ ศูนย์สาม
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ข้างล่างก็ได้ศูนย์ห้าศูนย์หก
ศูนย์ห้า ศูนย์หก
หกเท่ากับ หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งหกสอง สี่เท่ากับขีดเส้นใต้อ่า อ่าถ้าเลขแม่นางไม่ผิดนะครับผม
ครับ
เลขงวดนี้ก็ต้องเข้า
ครับผม
อืม สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่แปด
สี่แปด
สี่เก้าสี่ศูนย์
สี่เก้า สี่ศูนย์
ครับ อ่าขีดเส้นใต้ mark หน่อย
ครับ
หกหนึ่งสี่เก้า
หกหนึ่งสี่เก้า
อ่าขีดเส้นใต้แค่ mark mark นะครับผม mark ด้วยสีแดงนะครับหกหนึ่งสี่เก้า
หกหนึ่งกับสี่เก้าครับ
อ้าวหรือว่า ท่าน ผู้ติดตาม เอฟ ซี นะครับ เห็นตัวเลขแล้วถ้าหากว่าท่านมีตัวเลขในใจก็สามารถนำมาจับวงกลมเอาได้นะครับผม สำหรับปู่เยี่ยมไม่สามารถชี้เฉพาะเจาะจงลงไปตัวเดียวให้ปรากฏในสายหูสายตาของท่านได้นะครับ ก็เอาแค่นี้ก็คงจะ พอประมาณนะครับผม
ครับผม โอเคครับ นี่นะครับตัวเลขปู่เยี่ยมนะครับผู้ใดมากตัวใดก็ล่องเบิ้งนะครับปู่เยี่ยมกับขีดเส้นใต้ให้แล้วสำหรับตัวที่มีโอกาสเป็นไปได้เนาะปูเนาะ อ่าตัวที่มีโอกาสเป็นไปได้คือคือให้ขีดเส้นใต้ถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
โอเคครับแต่
นอกนั้นก็เป็นมวยรองไว้
เป็นมวยรองไว้หรือท่านไหนที่ชอบอ่าเลขทุกตัวข้างในเนี่ย ท่านไหนที่ชอบเลขไหนเป็นพิเศษก็สามารถจับไปลงทุนซื้อสลากกินแบ่งได้เนาะ ในชุดศูนย์หกสี่ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับผม เอาจังไรกันมีมีเท่านี้เนาะ
ครับ
แม่นบ่ครับรายละเอียดเนาะ
ครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณปู่เยี่ยมมากๆนะครับสำหรับให้ทีมงานบุญพาโชคได้มาถ่ายทำนำเสนอ สู่สายหูสายตา เอฟ ซี ทุกท่านทั่วโลก และทั่วประเทศนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณ ปู่เยี่ยมมากๆครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับอ้าวคลิปนี้ตัวเลขนี้นะปู่เยี่ยมจะให้ตามอยู่
ครับผม
สักสองสามงวดนะครับข้างหน้ายังให้ต่อนะครับ
ครับผม ครับ
อ่ากดไลค์กดแชร์ให้บุญพาโชคนะครับช่องนี้รวยๆเลยนะครับ รัวปังๆกันมาเลยนะครับเอาสัก สองแสนวิวเลยของแม่นางนะครับคงจำกันได้นะครับผม
ครับ ครับผม
อ่าปู่